มามาเด้อ มาเป็นนางแบบให้ฉันหน่อยอย่าอย่าเพิ่งรีบไปฉันถ่ายได้สักสองนาทีก่อนนะ จะเอ๋คนสวยเฮ้เฮ้ สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งไปสิโอ้เนาะ ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องนกนางนวล ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นบันไดนะคะ <coughs> ดูบันไดเขาเด้อโอ้ยตายตายตายวันนี้มาหา <coughs> เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะที่มามา อ่า กายภาพบำบัด หัวเข่าค่ะโอ้ยวันนี้ดูมาเดินขึ้นบันไดนะพี่น้องต้องค่อยๆเดินนะ เพราะว่าหัวเข่าเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ได้มาหาเขาเขาก็จับจับคลึมคลึมคลำคลำเนาะ คลึมคลึมคลำคลำพี่น้องเลย เมื่อกี้ก็ได้นกนางนวลไป น่ารักมากเราไม่มีอาหารรุงยี่ซื้ออาหารมาเนาะ แล้วก็มาปล่อยให้เขาเขาก็จะได้ มาหาเราเนาะ นี่ค่ะตรงนี้ก็เป็น <coughs> โรงเรียนเด็กเล็กเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นโรงเรียนเด็กเล็กนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยเหนื่อย เดินขึ้นบันไดนี้มานะคะนี่ เห็นไหมคะนี่ ตรงนี้ก็ เป็นสถานที่ก่อสร้างเนาะ เราเดินลงบันไดนี้มาเลยพี่น้องเอ้ยเหนื่อยมากนี่ โอ้ยหอบ เฮ้ย ตอนนี้ร่างกายก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์สักเท่าไหร่เนาะ ก็ <coughs> นี่ไงเจ้านกนางนวลบินอีกแล้ว บินล่อตาล่อใจเราเห็นไหมพี่น้อง นี่ วันนี้บรรยากาศสวยงามมากค่ะอากาศดีมาก นกนางนวลทางโน้นเยอะมากนี่ บินให้ปลิวให้ว่อนกันไปหมดเลยเนาะ เราก็ถ่ายไม่ทัน ดูเอาเดอร์นี่ สวยงามมาก เจ้านกนางนวลหาเจ้านกนางนวลอยู่นะคะ นี่ เจ้านกนางนวลบินว่อน หาเจ้านกนางนวลอยู่บินไปไหนแล้วก็ไม่รู้ นี่ก็เครนนะคะ เครนก่อสร้างค่ะนี่เขากำลังเลื่อยก่อสร้างอยู่นะคะ เครนเครนก่อสร้างกำลังหมุนหมุนหมุน คนงานก็กำลังทำงานก่อสร้างกันอยู่นะคะ ตึกนี้ใหญ่มาก ตรงนี้บรรยากาศดีมากนะคะ <coughs> นี่ก็เป็นดอกไม้ซึ่งร่วงแล้วนะสีเขียวสดใสมาก เนี่ยเป็นดอกไม้เด้อเนี่ย นี่เราก็เดินมาตรงนี้นะคะพี่น้อง ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมเรามาตามหานกค่ะวันนี้เจ้านกบินไปไหนหมดแล้วไม่รู้ ตรงนี้ก็เป็น อนุบาลนะคะ เราตามหานกนกไม่มีเลยวันนี้ นกไปไหนหมดไม่รู้วันนี้ สวยงามมากค่ะ บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะวันนี้ ก็บรรยากาศอย่างที่เห็นนะคะ วันนี้ให้ดู ให้ชมค่ะ ตามหาเจ้านกนกไม่มี ตอนนี้เรากำลังจะเดินกลับไปที่รถนะคะ เดินกลับไปที่รถเนาะ ก็ ตรงนี้ก็เมื่อก่อนนี้เป็นร้านตัดผมเป็นร้านนวดเนาะ แล้วก็ร้านวิดีโอให้เช่าตอนนี้เขาเอาตึกเอา สัญญาไม่ได้เขาก็จะทุบทิ้งนะคะ ตรงนี้ เขาจะทุบทิ้งนะคะเนี่ย เขาจะทำอะไรต่อเราก็มาดูกัน ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งพักผ่อนเนาะ บรรยากาศดีๆค่ะวันนี้ บรรยากาศดีๆมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่รถค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศสวยๆค่ะ บรรยากาศดีๆ นกไม่มีนกไปไหนหมดเนาะวันนี้ นู่นมีอยู่ทางนู้นค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปตามล่าทางบันไดนู้นเนาะ สวยงามค่ะ สวัสดีค่ะ